เราได้เชิญชวนท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญกันในการสร้างพระกิ่งนเรศวรขึ้นเหนือนะครับโดยสมเด็จพระสังฆราชเมืองเชียงตุงนำพระเถราจารย์ฝ่ายเหนือและพระสงฆ์สามเณรหลายพันรูปฮะร่วมประกอบพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ณวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่และวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนและอีกสองวันจะมีพิธีใหญ่อีกครั้งคือวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณวิหารพระอาจนะนะครับวัดศรีชุมในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยต่อจากนั้นวันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมเวลาเที่ยงตรงเนี่ยนะฮะจะมีพิธีของชาวไทยใหญ่ณวิหารพระสิงห์วัดศรีดอนชัยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนฮะ
พระกริ่งเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นห้าชื่อด้วยกันให้หนิงลองที่ก่อนมีอะไรบ้างเอ่ย
อ่า มีพระกริ่งนเรศวรวัดพระสิงห์นะคะ แล้วก็พระกิ่งนเรศวรหริภุญชัย และพระกิ่งนเรศวรสองแควค่ะ
สำหรับผู้ที่ไปทำบุญนะบูชาพระกิ่งนเรศวรวัดศรีชุมในวันพิธีเสาร์ที่เก้านี้นะฮะรายได้ทั้งหมดท่านเจ้าคุณหลวงพ่อนะครับจงจะนำไปสมทบสร้างพระร่วงเจ้าขนาดสูงที่สุดณวัดสังฆราชสุโขทัย
ค่ะ อ่าส่วนใครที่ไปถึงเมืองปายนะคะ เพื่อเช่าบูชาพระกิ่งนเรศวรเมืองปายนะคะ ในวันอาทิตย์ที่สิบ รายได้ทั้งหมดนะคะ ทางวัดศรีดอนชัยนะคะ ก็จะนำไปสร้างพระเจดีย์ศรีเมืองปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันด้วยค่ะ
ข่าวดีนะฮะ
ติดข่าวดีของคนไทยทั้งประเทศเลยนะฮะติดต่อขอบูชาองค์พระกิ่งนเรศวรสามพระนามที่ประกอบพิธีแล้วเนี่ยนะฮะเก็บไว้เป็นมงคลที่ระลึกได้ตั้งแต่วันนี้ณที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศครับ
ค่ะ